ที่สุดของสายลุย Ford Raptor ใครหาสะสมอยู่ มาดูเจ้าตัวนี้กันครับ Ford Raptor ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเครื่อง 2.0 bi-turbo สำหรับสายกระบะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วสายลุยเนี่ยว่าคันนี้คือที่สุดของกระบะแล้วนะครับคือที่สุดของความแกร่งออปชั่นต่างๆเนี่ยมันล้นล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วนะครับและภายในสำหรับคันนี้เองเนี่ยภายในเนี่ยผมถือว่าลูกค้าเก่าดูแลมาดีนะ เจ้า Raptor คันนี้นะครับก็คือมี book service ครบ แล้วก็ในส่วนของไมล์ตัวนี้จะอยู่แค่ 90,000นะครับรถปี 18 ถือว่าวิ่งน้อย และที่สำคัญเนี่ยมี book service ก็คือเจ้าของเก่าเข้าศูนย์ตลอด เช็คศูนย์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยจะอยู่ 150,000 โล ดังนั้นเนี่ยในส่วนของความมั่นใจเนี่ยลูกค้าอุ่นใจได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลเป็นอย่างดี โช้คฟ็อกเดิมก็ยังอยู่ทุกอย่างครบหมด รถใช้ 5 ปี ประหยัดขนาดนี้ที่สำคัญทุกอย่างเดิมโครงสร้างเดิม ติดต่อมาครับ ผมแจ็คมะขามยูสคาร์ยินดีให้บริการที่สำคัญตอนนี้มีโปร ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าขับฟรี 90 วันครับ